ดีน๋หนูเอาอันนี้จะเก็บอันนี้จะไม่เก็บนะทุกคนคิดว่าหนูควรเก็บอันนี้ปะคือหนูตั้งใจซื้อกล่องจุ่มสีทองมาเพราะว่าหนูหนูเคยเป็นคนชอบสีทองมาก่อนแล้วก็ไปไอทำ personal color อะไรเงี้ยแล้วมันก็บอกว่าหนูเหมาะกับสีเงินแต่หนูก็จะสู้นะคะเก็บหรือไม่เก็บหนูเก็บแล้วกันเพราะว่าหนูชอบต่อไป อะไรวะเนี่ยนาฬิกาเหรอดีเซลไทม์คือเก็บไหมอ่ะมันเข้มไปนะไม่เก็บอันนี้ไม่เก็บ next one oh my gosh oh มองไม่เห็นซะด้วยแล อันนี้เป็นส้อยที่มีอะไรก็ไม่รู้ติดมาเต็มไปหมดเลยแล้วนะเขออน,นุญาตแกะดูเหงาปะทุกคนอาจจะเห็นสิ่งเหล่านี้แต่หนูอาจจะถ่ายใส่ถ่ายรูปเล่นทุกคนบางอันมันก็พันกันนะเนาะทำไมมันไม่เป็นแบบสิบล็อกมาวะ งันวางก่อนเพราะว่ามันพันกันอ่ะ next one เฮ้ยน่ากะ่ะอันนี้อะไรอ่ะที่เกี่ยวหูเหรอแอบไม่ชอบโบเนอะมันใหญ่ไปปะโบมันตะโกนไปหน่อยใส่ไงก่อนใส่ยังไงอ่ะเกี่ยวหูเหรอเดี๋ยวลองเกี่ยวไม่น่า ไม่น่ารอดไม่เก็บไม่เก๋ค่ะใครบอกเก๋เก๋เก๋เกยังไงอันนี้เป็นใส่เอวนะคะอุ้ยนาา่ารักเป็นฟิลแบบไพ่อันนี้หนูเก็บ next one hot too hot ะ hot too hot จะรอดไหมเนาะเก็บก่อนละกันเพราะว่า bias นะคะ ฮอตชฮอตต่อไปเป๊ะอุ้ยกลัวคิดว่างูอฮ้ยตกใจหนูคิดว่างูเ้นา่ากลัวแต่เหมือนงูมันเหมือนสนิมขึ้นปะทำไมมันไม่เก็บเพราะว่ามันมันเข้มไม่ชอบสีเข้มๆใส่เอวใส่เอว,เอวปกติภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอะใส่เอวภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร b บลสอ่ะอันนี้คืออะไรไม่รู้แต่ไม่ชอบจีดำแต่เก็บก่อนละกันเผื่อแบบเอาไปอัดเต่อไปอันนี้เป็นตั้งหูต้มหูนะคะอืมไม่ชอบแต่ว่าเก็บไปก่อน เพราะว่ามันดูใหม่เข็มกัดใช่มันคือเข็มกลัดอุ้ยอันนี้น่ารักอนะ่ะกุญแจหนูต้องเอาไปล้างดีๆนะมันดูสกปรกแต่ว่าเก็บนะคะเพราะว่าน่ารักน่ารักอนะ่ะกุญแจอันนี้เก็บอันนี้ไม่เก็บเอาออกไปต่อไป หนูต้องเทวะ่ะเพราะว่าหนูมองไม่เห็นละอันนี้คือคืออะไรหลวมไปปะหรือว่าคอวะโชเกอร์เหรอโอ้ยรัดคอใส่ไม่ได้อ่ะไม่เก็บอันนี้ใส่ไม่ได้ต่อไปเป็นสิ่งนี้ ทองจริงป่ะเนี่ยสี่เก้าเก้ามันก็ใสเล็กๆมันก็น่ารักเนาะแต่ทำไมมันดูเหมือนทองจังเลยเนาะที่ลาวชอบทำอะไรแบบเนี้ยเก็บไว้ก่อนละกันเพราะว่าลายมันน่ารักมินิมอลมินิมาร์กดี next one wait let me see ใช่เคราอมือยาอ๋อมันคือ like this อุ้ยอันนี้น่ารักอะที่คล้องเอวเข็มกลัดอันนี้คือเข็มกลัดนะคะเก็บมันน่ารักอะต่อไป the next one is the next one the next one Let me see อืมมันพันกันอันนี้เป็นใบไม้นะคะเป็นสร้อยเหมือนกันแอบเฉยๆไม่เก็บละกัน The next one the next one I bet this is c h o k e r wish ใส่ไปไหนอ่ะ แล้อย่างเปรืน่นไม่เอาละกันหนูไม่รู้หนูจะใส่ไปไหนอ่ะไม่เก็บนะคะ this คอเหรอความจริงก็รอบเอวหนูก็นน่าจะได้อยู่มัง้งไม่เก็บล้กัน <laughs> ไม่น่าได้เข็มขัดเบลลเข็มขัดกับมันจะเป็นพินติดเสื้อเข็มกลัด เดีต้องพูดเข็มขัดเลยเนาะอันนี้เป็นสร้อยคอแน่ๆมันดูเทออ่ไปอะหนูแบบแต่เก็บไว้ก่อนอุ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักอันนี้คือเข็มกลัดเอเป็นคิวปิดโอ้เกือบแทงมือใส่ยังไงอะเกาะเสื้อแบบนี้ น่ารักนะแต่ใส่ไปไหนแต่เก็บก่อน the next one จะหมดแล้วทุกคนจะหมดแล้วแบบนั้นหนูมองไม่เห็นแบบว,ว่าหนูมองไม่เห็นจริงๆนี่ให้ทุกคนดูสภาพเห็นขาแลยแหละเนี่ย yeah. นี่ออกแล้ว อันนี้เป็นสร้อยคอนะคะมันดูกองแกงนิดหนึ่งไม่เอาแล้วกัน I don't like it อันนี้มันยังพันกันอยู่นะขออนุญาตให้มันหายพันกันกันเอ้ยหลุดแล้วอ่ะอันใหญ่กันอันใหญ่น่ารักเลย มุกเก็บส,สามชิ้นสุดท้ายอันนี้เหมือนพระไปน,นิดนึงไม่เก็บนะคะจุ่มๆอะไรแบบนี้มันก็น่ารักดีเนาะ This is double layer necklace. I'm not sure where I'm gonna wear this. But I'm not gonna keep it. So we. So. No. Me. no Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Seven, eight. ทำไมขามามันมาได้ขากลับกับไม่ได้10แล้วก็สิอ this is what i'm gonna keep it สิชิ้นแล้วก็ที่หนูไม่คีบก็จะมีหนึ่งสองสามสี่หแปลว่าได้20กว่าอันเลย ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวขอไปล้างมือก่อนบ๊ายบายประมาณนี้ค่ะทุกคนหนูมาทําจุ่มๆเล่นๆเฉยๆบ๊ายบายไม่มีแล้วหมดเแลยวบ๊ายบาย